ใครที่คิดว่าคดีแตงโมจบแล้วนะครับ ตามผมมาฟังให้ดีๆนะครับ ผมจะสรุปให้ฟังนะครับ ก็คือว่าสรุปแล้วนะครับ คดีของศาลเนี่ยจบไปแล้วนะครับ คุณแม่แล้วก็ทนายเดชาเนี่ยไม่อุทธรณ์ต่อนะครับ เพราะว่าเขาอยากจะให้จบแบบนี้นะครับ ซึ่งก็น่าเสียดาย เพราะว่าถ้าคุณแม่กับทนายเดชาเนี่ยอุทธรณ์พร้อมกับใช้พยานหลักฐานที่คุณแม่และทนายเดชาเป็นคนตัดออกไปเองนะครับ อย่างจากของคุณอัจฉริยะ หรือว่าจากของหมอธวัชชัยนะครับ อุทธรณ์ต่อไปนะครับ มีข้อเท็จจริงอีกมากนะครับ ไปสู้กันในชั้นอุทธรณ์ครับ แล้วคดีแตงโมก็จะดำเนินต่อไปอย่างเป็นขั้นเป็นตอนนะครับ ไปถึงความยุติธรรม final นะครับที่เร็วตามกระบวนการนะครับ แต่ในเมื่อคุณแม่และทนายเดชาไม่อุทธรณ์นะครับ ก็เลยเป็นที่มาของที่อาจารย์ปานเนี่ยครับ แล้วก็ภาคประชาชนเนี่ยเคยยื่น DSI จำกันได้ไหมครับ ยื่น DSI ครับ เอาหลักฐานที่เขาตัดไปนี่แหละ เอาไปยื่น DSI แล้วมีการหาหลักฐานเพิ่มจาก DSI นะครับ ไปทำคดีต่อครับ แต่ว่าไม่ใช่คดีว่าแตงโมโดนฆาตกรรมนะครับ หรือว่าแตงโมเนี่ยตายโดยประมาท เป็นคดีนี้ครับ เป็นคดีที่เจ้าหน้าที่เนี่ยในการหาพยานหลักฐานเนี่ยประพฤติหน้าที่มิชอบนะครับในการปฏิบัติงานในการหาหลักฐานครับ ซึ่ง DSI เมื่อศาลตัดสินเรียบร้อยแล้วครับ สามารถเรียกหลักฐานทั้งหมดจากศาลได้นะครับ ทั้งที่มีเรื่องของนิติวิทยาศาสตร์นะครับ ที่เขาปฏิเสธในการที่จะให้ DSI ไปเขาอ้างว่าให้ศาลตัดสินจบก่อน ตอนนี้ศาลตัดสินเรียบร้อยแล้วครับ คราวนี้ DSI เรียกได้แล้ว แล้วก็ประกอบกับหลักฐานของทางฝั่งภาคประชาชนที่ช่วยกันยื่นให้กับ DSI มาแล้วนะครับ ฉะนั้นถ้าเกิดว่า DSI ทำคดีนี้มีเลขคดีและคดี DSI สิ้นสุดนะครับ สามารถส่งศาลได้ในกรณีที่เจ้าหน้าที่ประพฤติมิชอบ ก็ต้องรอครับว่าถ้า DSI ทำคดีนี้แล้วศาลตัดสินเรื่องเจ้าหน้าที่ประพฤติมิชอบนะครับ เป็นไปตามที่หลักฐานหามาได้ ถึงจะสามารถตั้งต้นใหม่ครับ ในการที่ให้ศาลเรียกมาพิจารณาคดีใหม่ เพราะอะไรครับอ้าวคุณทำประพฤติมิชอบในการหาหลักฐานนี่ คุณทำไมคุณถึงไม่ทำหนึ่ง สอง สาม สี่แบบนี้ หลักฐานอันนี้มันขัดแย้งกับข้อพิสูจน์ทางนิติวิทยาศาสตร์นะศาลก็จะต้องมาดูครับว่าอ้าวประพฤติมิชอบหลักฐานอยู่ตรงนี้ เอามาพิจารณาใหม่ ฉะนั้นไม่ได้สิ้นหวังนะครับ เหมือนคดีของเชอรี่แอนครับที่เคยมีการตัดสินไปแล้ว แล้วมีการตัดสินใหม่ครับ คดีน้องแตงโมก็เหมือนกันครับ แทนที่จะได้ไปตรงๆนะครับ ชั้นต้นอุทธรณ์หรือว่าจะไปฎีกาตรงๆเลย ก็ต้องมานั่งบายพาสที่ DSI เป็นคดีประพฤติมิชอบอีกรอบหนึ่งครับ ตามนี้ครับ ก็น่าเสียดายครับ ความยุติธรรมของที่ที่เธอควรจะได้รับมันล่าช้าครับ ก็มาจากแม่กับทนายของเธอนี่แหละครับ ตามนั้นครับ